สวัสดีค่ะ ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านวันนี้เรามาทำอะไรนี่ วันนี้มา กินไข่กระทะจ้าไม่ใช่ไข่กระทะไข่ครกไข่ครกนี่ไข่ครกไข่ครกเห็นไหมเห็นไหมว้าวเลยใช่ไหมว้าวเลยใช่ไหมนี่อ๋อแต่ว่า อ่า มัน คือลมแรงไปนิดนึงนะไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองพลิกพลิกที่กล่องดูที่กล่องดูที่กล่องดูนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็มีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราราดน้ำจิ้มลงไปเลย นี่ อ้าย น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อ๋อ นี่ ราดน้ำจิ้มแล้วเรามาชิมกันเลยนี่คำแรกเลยคำแรกเลยอยากใช้มืออ่ะเดี๋ยวกลัวเลอะน้ำจิ้ม <laughs> นี่เลยดูโอ้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นหอยไหมเห็นหอยไหมโอ้หอยหยิบไปละอืม อืม เมนูอะไรหอยทอดแหละแต่เขามาใส่ เอ่อถ่านขนมครก เขาเลยเรียกว่าหอยครก อืม อืม อืมอร่อยฝาเป็นฝาฝาเป็นฝาด้วย ดูดิ อืม อืม คำใหญ่ๆกินเข้าไปอร่อยมากอืม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กล่องนี้สี่สิบบาทนะดูได้กี่ฝานะเมื่อกี้กินมาแล้วสองฝาใช่ไหมสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าฝาไม่ถึงสิบ สี่สิบบาทข้างล่างเป็นถั่วงอกนะคะถั่วงอก จำลองจาก หอยหอยทอดนะแต่ว่าใส่อ่า ทำในถ้วยขนมครกนะคะเลยเรียกเป็นหอยครกนะจ๊ะหอยครกนะนี่ อันนี้ก็อยู่ที่คาเฟ่ร้านเพื่อนตรงข้ามบ้านคุณแม่นะคะบรรยากาศดีมากยามเย็นนะคะนี่ต้นสนฉัตรไหมสวยไหมนี่เล็งมุมนี้ไม่นานแล้วนะแต่ว่าไม่ไม่กล้ามากินตอนกลางวันไงแดดแรงมากนะคะก็เลยแอบไปกินตอนตอนเย็นนะมุมนี้ดีมากๆเลยนะคะ อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อืม อร่อยสุดอ่ะ กินยากเหลือเกินอยู่ข้างล่าง เนี่ย คือถ้วยของครกข้างใต้ฝาเป็นประมาณนี้ ถั่วงอกนะถั่วงอกสด อืม อร่อยมากบอกเลย ราคาไม่แรงด้วยที่บ้านคุณแม่ดิฉันนะคะ ร้านค้าแถวบ้านคุณนายไส้ทองนะคะ โอเคเดี๋ยวรับทานต่อให้หมดนะคะขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปของผู้หญิงส่วนใหญ่ชวนคุยเรื่องบ้านค่ะวันนี้ลาไปก่อนด้วย หอยครกจ้าสวัสดีค่ะ